เอาเป็นว่าครับตอนนี้ ขอต้อนรับพี่น้องชาว SCB เข้าสู่คอนเสิร์ตของพวกเรา The Star เจ็ดครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนก็จะได้ฟังเพลงของพวกเรา The Star เจ็ดกันทั้งอัลบั้มเลย
ถูกต้องครับ
เอาใครอยากฟังขอเสียงหน่อย
ส่งเสียงมาส่งเสียงมา
โอ้
ยังอ่ะยัง
ยังเบามากเลยอ่ะ ขอให้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเสียงมา
ส่งมา ส่งมา
ก็ยังนะยังตียังไม่พอใจ เพราะว่าถ้าเสียงกรี๊ดเบาเนี่ยจะทำให้พลังเสียงของพวกเราเป็นแบบนี้ครับ
อยากมีรักแบบไม่เคย อยากมีรักแบบไม่เคย สวัสดีค่ะกลับบ้านค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้เห็นไหมคะว่าพลังเสียงของทุกคนเนี่ยส่งผลถึงกำลังเราขนาดไหน
เห็นไหมครับ
เอาเป็นว่าวางขอเสียงเอาแบบดังๆ ดังที่สุดเลยนะคะ พวกเราทั้งแปดคนจะนับพร้อมกัน ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง
ห้า สี่ สาม
ก่อนที่จะให้ทุกคนเขาพร้อมเสียงกรี๊ดแบบว่าสามัคคีกันเนี่ย เราสามัคคีกันก่อนไหม บางบางบางคนยังนับถอยหลัง บางคนยังนับถอยหน้า
เฮ้ย
เดินหน้า ถูกแล้ว
นี่
เขาคิดว่า ตุ้มตามพอตุ้มตามเล่นไม่เรื่องเลยนะครับตุ้มตาม เอาเป็นว่าเนี่ยนะหนึ่งสองสามแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับ เอ้า
จู เจ๊จูหยุดก่อน หนึ่งสองไล่ทุกคนกรี๊ดตอนที่เรานับสามหรือว่าให้นับหนึ่งสองสามแล้วค่อยกรี๊ด
โอ้พี่เอ็ม แค่ขอเสียงกรี๊ดมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็งงอ่ะ
พี่เอ็มไม่เข้าใจเหรอครับ เอาเป็นว่าเนี่ยนะหนึ่งนะครับหนึ่งนะสอง สามแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆพร้อมๆกันนะครับ โอเคไหม
ได้ไหม
โอเคไหมครับ เอาเลยนะ หนึ่งสองสาม เสียงดังแบบนี้ขออีกรอบหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดจริงๆ เนี่ยได้กำลังใจเต็มที่แบบนี้นะ เราจะทำให้เต็มที่เลยใช่ไหม ใช่
ครับ